เอาละครับผมก็สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาแล้วครับกิจกรรมใหม่ครับ เป็น skin Mega Diancie นะครับอย่าไปตามได้คลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะนี่ครับ Sword of Oz นะครับผม เฮ้ย Happy Star Messenger นะฮะสำหรับ Magearna ครับ skin พิเศษนะฮะเอ้า Time Limit นะครับมาแล้วครับ Lucky เหมียวนะครับ Fortune มาหมดเลยนะเนี่ยโอ้โห กำลังจะถามกำลังจะ สงสัยเลยทำไมมันยังไม่มาสักทีว่าไง อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ในส่วนของตู้กาชาก่อนละกันนะฮะ โอ้โห มาได้จังหวะพอดีเลยครับสำหรับ Xerneas นะฮะผม กำลังจะทำ6ดาวอยู่พอดีเลยนะครับโอเคสำหรับกาชานะครับก็เป็นในส่วนของ Xerneas นะฮะ S บวกกับเมลูเอต้า นะครับผมบอกเลยว่าสำหรับ Xerneas เนี่ยเป็น support ที่โคตรดีเลยนะครับผม ลองเล่นอยู่แล้วโคตรดีนะครับครบเครื่องอยู่นะฮะ อ่ะก็ลองมาสุ่มดูได้นะครับ สำหรับภารกิจนี้ก็ 20,000 เพชรนะฮะเตรียมไว้สัก 20,000 เพชรแล้วกันน่าจะประมาณรอบที่ 7 รอบที่8นั่นก็น่าจะออกแล้วแหละนะตรงนี้ อ่ะกิจกรรมด้านบนนะฮะก็จะเป็น นี่ครับ Diamond Liberate นะครับผมหลังจากที่เราทำการสุ่มกาชา ผมสุ่มกาชาไปใช่ไหม แล้วผมก็ได้เนคอสมามาด้วยฟรีๆแถม Legendary อีก30 ชิ้น นะครับแล้วผมก็จะได้เพชรคืนอีก 22,000 กว่า นี่คุ้มจัดนะครับผม แล้วก็คอริเบตก็ได้นะครับได้มา2 ล้าน โอเค ถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับ Community นะฮะ พาวเกียร์ S บวก4ดาวนะครับอย่าลืมมารับกันนะครับผม ภารกิจถัดไปนะครับไปดูที่ Time Limit กัน ก็จะมีภารกิจ Weekend Sale นะครับ 9,999% นะฮะแจกเพชรก่อนเลย500นะ ก็ถูกใจแพ็กไหนก็เติมแพ็กนั้นแค่นี้เองนะไม่มีอะไร แล้วก็มีแพ็กดิตโต้ด้วยนะครับเป็นเมตามอน S บวกทั้งหลาย แต่ก่อนนี้แล้วก็รับเพชรไปก่อน500เพชร เป็น 1,000 แล้ว ต่อมาเป็นแพ็กนะครับ Shiny Mega Gengar นะครับ แจกเพชร100 1,001 นะครับ แล้วก็มาชาโดโอ้โห เป็นตัวที่ผมเล่นหมดเลยเนี่ย แจก100ก่อน 1,200 เดียนซี่โอ้โหแจกอีก100ครับเป็น 1,300แล้วก็หุ้ยมาเกน่าครับอีก100 1,400นะครับผม เฮ้ยลูนาร่าโหมีหมดเลยนะครับ โอ้ 1,500 เพชรนะฮะ เบรกไว้ก่อน โอ้แจกไปแล้ว 1,500นะเนี่ยโอ้ยมีโอกาสมีเพชรไปสุ่มสเนอาร์แล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วต้องสุ่มครับ รอบนี้ตอนนี้แจกเพชรไปแล้ว 1,500 เนาะ ผมได้คืนจากไอ้นั่นมาอีก 2,000 ด้วยนะครับ อ่ะต่อครับก็จะเป็น ลูนาราไปแล้วเนาะ ต่อมาเป็นแพ็กอุปกรณ์นะครับ เป็น health นะ health pack แจก100ก่อนนะครับ 1,600เฮ้ย Ghost Hand นะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ ดูดิ ใส่แล้วจะได้รับในส่วนของ Damage Increase นะ Ultimate ด้วยนะ แจกก่อน 500 นะครับ เป็น 2,001 2,001 Rune Shaper Pack 2,600แล้วก็ Town Pack ก็ 2,700 ตรงนี้แจกเพชรเรา 2,700 นะ 2,700 เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะตรงนี้ reward ตรงนี้นะครับ มีAether Paradise นะ นี่ก็ลง Aether Paradise ก็ทำแต้มตามนี้เลย แล้วก็ได้รับของกลับคืนมานั่นเองนะฮะ แล้วก็มีกิจ customize นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมทั้งหลายนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ 1 จนถึงเนี่ยครับ 99.99 เนาะเราก็เลือกของให้ต้องการได้เลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ item เปลี่ยนครับ แต่ก่อนมันเป็นไอ้นั่นนี่หว่า แต่ก่อนมันเป็น ริคอซ่ากาดอนไคโอกาเนาะตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นโซกาลิโอครับ โอ้โห เฮ้ยเอาดี เป็นตัวดีดีกว่า รอบก่อนอะ่ะ เออง่ายๆเลย เนี่ยของมันเปลี่ยนอยู่นะครับ อ่ะก็ลองมาดูได้ตรงนี้ เฮ้ยโหมี skin ด้วยครับ แพ็คที่ 3 นะ ว้าแพ็ค3มี skin ว่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เขาเรียกว่า super skin ป่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ ดูแพ็คสุดท้ายดิ สมคำล่ำลือ แต่ของคุ้มมากนะ ผมบอกก่อนเลย อ่ะ ก็จะเป็น Lucky Flip นะฮะ Lucky Flip ก็จะเป็นแจกจิราชี่นะครับ ก็ลุ้นจิราชี่แล้วก็มี skin ป่ะอ๋อเป็นกรอบรูปนะฮะ เรามา flip กันดีกว่านะครับ ก็ flip ฟรีๆได้ 2 ครั้ง ถ้าเรา flip เจอเพชรนะครับ 2024 ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจเพิ่มแล้วกัน เพื่อให้มันได้กดแผ่นป้ายเพิ่มเนาะ แล้วก็อันนี้ Challenge Arena นะครับ ผมก็ auto ไปเลยเนาะ Arena กดได้เลยนะครับ แล้วก็ Purchase Stamina เนาะซื้อไป 2 ครั้ง แล้วก็เหลืออะไรกันเหลือ Fortune อ๋อ Fortune เหลืออีกทีนึงครับ ครบแล้ว 4 ครั้งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการเติม แล้วก็การใช้เพชรนั่นเอง ก็ลองมาทำกันดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Lucky Flip นะฮะ อ่ะโอเค ก็ลองมาดูกันนะครับ ถัดไปก็จะเป็นวงล้อนะครับเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนวงล้อมันเปลี่ยนเว้ย ก็จะมีเพชรนะครับ มีกล่อง มี Legendary แล้วก็มี skin นี่ไง อันนี้ skin เซอร์ไนท์นะครับผม ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ skin เซอร์ไนท์ เป็นเศษเซอร์ไนท์นะครับ ใช้นี่ Mega นะ โอ้โห เจ๋งว่ะ อ่ะ เดี๋ยวก็ใช้พลังกายกันหน่อยนึงนะครับ นี่ให้พลังกายไปก่อนปึ้ง โอเค ไอ้พลังกายผมต้องใช้อยู่แล้วแหละนะครับมันเหลือทุกวันเลยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อ่ะ value pack นะครับ ก็มีแพ็กการ์ดอนแจกเรานะครับ100เพชร แล้วก็เซคลอม500เป็น600แล้วนะ เฮ้ยคิวเลมอีก100เป็น700นะครับ แล้วก็โซกาเลโอ อีก100เป็น800นะครับ เดียก้าอีก500เป็น1,300กรอบรูปนะครับเป็น1,800แล้วก็ skin 1,900นี่ครับ 2,000 พอดีนะครับผม แล้วก็ daily ตรงนี้ 2,100 นะครับ โอ้เจ๋งมากนะครับที่เหลือนี่ก็เป็นแพ็ค เนี่ยเป็นแพ็คตัวละครก็มีนะครับแล้วก็มีแพ็ค skin ของโปเกมอนด้วย ส่วนนี้เป็นแพ็คพิเศษนะครับนี่ skin VIP ที่หน้าปกเมื่อกี้นะครับ อ่ะไปเสร็จแล้วนี่ผมได้เพชรมาเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ผมได้เพชรมาประมาณ 8,000 เลยนะ เกือบ 8,000 ป่ะเมื่อกี้มี 8,000 7,000 8,000 ประมาณนี้นะ อ่ะก็ตบท้ายครับกันด้วย Fortune Cat อ่ะไม่วันนี้ไม่มีนั่นนี่หว่า วงล้อทองเนาะมีแต่วงล้อเพชรใช่ไหม อ่ะเรามากดกันเลยเพื่อหาเพชรเพิ่ม190นะฮะ กดไปอีกนะครับ400ผมได้น้อยจังวะ อ่ะแม็กสุด 1,800 1,100เฮ้ยจะถึงแล้วเนี่ยจะถึง 20,000 แล้ว อีกทีนึงสุดท้ายแล้วนะครับ จัดไปเพื่อนโอ้ยเรียบร้อย อ่ะประมาณ 18,000นะครับก็เก็บเพชรอีกนิดนึงนะผมก็สุ่มกาชาแหละ อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็ เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ผมได้เพชรมา10,000อ่ะจบๆเลยเพราะว่าตอนเริ่มต้นผมมีอยู่ 8,000 ใช่ไหม อ่ะก็แจกไปเลย10,000นะครับโปเกมอนเทพก็มีนะครับโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ